วันนี้นะครับ 18 พฤษภา 68 นะครับ โอ้โห ฝนมาอีกแล้วครับ <coughs> ทั้งวันเลยครับวันนี้ ฟ้ามืดครึ้มเลยครับ น่าจะทั้งวัน <coughs> พยากรณ์บอก โอ้โห เกือบ 100% นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงมากครับ ช่วงนี้ <coughs> คือมันตกแบบ <coughs> ตกโปรยๆ นะครับ ตกโปรยๆ แล้วก็คงระยะแบบนี้เลยนะครับ ตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือเนาะ บ้านผมนี่เขตรอยต่อติดเชียงรายนะครับ ติดเชียงราย เป็นอำเภอสุดท้าย <coughs> ของเชียงใหม่นะครับ ก่อนที่จะเข้าเชียงรายนะครับ อันนี้วัดท่าตอนพระอารามหลวงนะครับเนาะ วัดประจำตำบลนะครับ <coughs> โอ้โห ทางไหนเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่พระนาคปกนะครับ พระนาคปก